ส่วนความคืบหน้ากรณีที่ในโลกโซเชียลนะคะมีการแชร์คลิปที่ตำรวจนั้นมีการออกใบสั่งหญิงคนหนึ่งรถเสียบนท้องถนนแล้วก็มีผู้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากล่าสุดนะคะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาเปิดเผยค่ะว่าตำรวจไม่มีการเอาผิดหรือว่าคิดค่าใช้จ่ายของผู้หญิงรายดังกล่าวค่ะ
ก็คือดูครับดู
ใช่ใช่รถติด
อ่ารถติด
หนูหนูขับมาคนเดียวเลยหนูมาคนเดียว
อ่านั่นแหละครับผมก็อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นความผิด ความผิดข้อหานำรถที่ไม่มีสภาพมั่นคงแข็งแรงมาใช้ในทางมันทำให้เกิดนะเห็นเขาเสียผลประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยครับถ้าเขาฟ้องคุณทางแพ่งคุณรับผิดชอบไหวไหม
นี่ก็คือคลิปเจ้าปัญหาที่ว่านะคะเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ผ่านทาง Facebook ฟาร์ ยีราฟแคระซิ่ง เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ถูกตำรวจออกใบสั่งในข้อหารถไม่มั่นคงแข็งแรงสร้างความเสียหายให้กับผู้อื่นและจากที่รถคันนี้ไปเสียบนถนนซึ่งหลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไปนะคะก็มีชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจจำนวนมาก โดยพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงเรื่องนี้บอกว่าที่ผ่านมาพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีข้อสั่งการในแนวทางแก้ปัญหาการจราจรติดขัดและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรกับประชาชนมาโดยตลอด โดยกำชับให้ตำรวจทุกพื้นที่ออกปฏิบัติหน้าที่ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนพร้อมเร่งระบายรถเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทุกรูปแบบในการแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดให้น้อยที่สุดเพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถเดินทางไปที่หมายได้อย่างสะดวกปลอดภัยทางนี้ต้องขอความร่วมมือประชาชนให้หมั่นตรวจสอบเช็คสภาพรถเครื่องยนต์ทุกครั้งก่อนออกเดินทางเติมน้ำมันให้เพียงพอหากเครื่องยนต์มีปัญหาจะทำให้การจราจรติดขัดมากขึ้นและเพื่อไม่ให้เป็นการกระทบสิทธิ์ของผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นๆส่วนทางด้านพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาศผู้บังคับการตำรวจสันติบาลสามในฐานะคณะทำงานแก้ไขปัญหาการจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกมากล่าวถึงกรณีเหตุการณ์นี้บอกว่าเป็นเรื่องไม่เหมาะสมที่ตำรวจเนี่ยจะไปซ้ำเติมประชาชนที่กำลังได้รับความเดือดร้อนยืนยันนะคะว่าถึงแม้ว่าจะมีข้อหานำรถยนต์ที่ไม่มีความมั่นคงแข็งแรงมาใช้ตามมาตราหกของพรบจราจรทางบกแต่ก็อยากจะให้ตำรวจจราจรทุกนายพิจารณาว่านี่เป็นเหตุสุดวิสัยหรือว่าเป็นการปล่อยปละละเลยซึ่งหากพิจารณาแล้วพบว่าเจ้าของรถไม่ดูแลรถยนต์จนสภาพทรุดโทรมไม่เหมาะที่จะนำมาวิ่งบนท้องถนนจริงก็สามารถแจ้งข้อหาพร้อมออกใบสั่งได้แต่ว่าถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากเหตุสุดวิสัยรถยนต์มันเกิดขัดข้องควรที่จะเข้าไปดูแลอำนวยความสะดวกในการช่วยเคลื่อนย้ายรถให้พ้นเส้นทางเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนและลดปัญหาการจราจรจะดีกว่า ซึ่งหลังจากนี้ก็จะเสนอผู้บังคับบัญชาให้ออกหนังสือเวียนแจ้งตำรวจจราจรทุกพื้นที่ให้ดำเนินการไปในทิศทางเดียวกันพร้อมทบทวนชี้แจงเรื่องการบังคับใช้กฎหมายว่าจะต้องมีความจำเป็นค่ะ